โอเคครับคิดเห็นยังไงกับเทศกาลดนตรี Rock Festival ครั้งนี้ครับผม
ดีครับ ก็จัดกันมาติดต่อกันสองครั้งแล้ว ผมก็เป็นคนท้องถิ่นแถวนี้นะ เห็นความเติบโตของลักษณะงานนี้มาเยอะแล้วนะครับ ก็อยากจะให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับสำหรับปีนี้ครับ
ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้เราฝากไว้สำหรับแฟนเพลงเมทัลหรือเพลงร็อกของเมืองไทยไว้หน่อยครับคุณเอกครับ
ก็ขอฝากงาน Rock Festival นะครับสำหรับทางภาคเหนือเราหรือว่าจะที่ไหนก็ช่างนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ฟังเพลงแนวนี้ หรืออยากจะก้าวเข้ามาฟังเพลงในแนวนี้ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ให้มีงานอย่างนี้เยอะๆนะครับ พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันได้ตลอดไปนะครับ ขอให้ร็อกคงอยู่คู่โลกต่อไปนะครับ
ขอบคุณคุณเอกมากครับครับสวัสดีครับ